เข้มแข็งทรหดอดทน ขอให้พ่อแม่พี่น้องพี่ๆเพื่อนๆพี่ป้าน้าอา จงเข้มแข็ง ทรหดแล้วก็อดทน พยายามสร้างสรรค์และทำสิ่งที่ดีๆกับตัวเอง และทำมันทุกวัน เพื่อผลสำเร็จในภายภาคหน้า ด้วยความอดทน เหมือนดังเช่น ต้นกระบองเพชร ต้นน้อยๆ หรือต้นใหญ่ๆ ที่มีความทรหดอดทน ทนต่อความแห้งแล้ง สามารถเก็บน้ำไว้หล่อเลี้ยงตัวเอง เพื่อเอาไว้ใช้ยามหน้าแล้ง เพื่อเลี้ยงตัวเองให้เจริญเติบโต และอยู่สู้กับความแห้งแล้งทรหดอดทน เพื่อรอให้ถึงเวลาหรือถึงฤดูกาลแห่งความชุ่มฉ่ำชุ่มเย็น และสามารถเก็บน้ำเอาไว้หล่อเลี้ยงตัวเอง ให้เข้มแข็งทรหด เหมือนดังเช่นต้นกระบองเพชรนี้เถอะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะครับ ทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ